วัดดอนแก้ว วัดพระพุทธรูปหินอ่อน หนึ่งในสามของโลก ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก
และเราก็ได้ ถึง วัดดอนแก้ว
เป็นวัดที่ก่อสร้างตามสถาปัตยกรรมแบบพม่า เช่นเดียวกับการตกแต่งภายใน ภายในอุโบสถคือที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปหินอ่อนปางมารวิชัย มาร่วมรู้จักประวัติความเป็นมากันครับ
พระพุทธรูปหินอ่อนข้างหลังเนี่ยเกิดจากการแกะสลักหินอ่อนทั้งแท่ง มีความกว้างอยู่ที่ ห้าสิบ นิ้ว ความสูงอยู่ที่ หกสิบสาม นิ้ว เราเนี่ยได้ไปอัญเชิญมาจากประเทศพม่าเมืองย่างกุ้งได้มาในราคา แปดร้อย รูปีหรือประมาณ สามร้อย บาทไทยค่ะ
โดยพระพุทธรูปถูกนำมาทางเรือผ่านเมืองมะละแหม่ง เสร็จแล้วก็ถึงท่าเรือจอนโต ครูบาขาวปีได้มารับช่วงต่อโดยอัญเชิญขึ้นเกวียน แล้วเดินทางต่อไปเรื่อยๆจนถึงเมืองกุกกิก บ้านจ่อแฮ ซึ่งการเดินทางยากลำบากมากเพราะว่ามันผ่านภูเขาสูงชันครับผม
จากนั้นนะคะก็ได้เดินทางมาถึงที่เอ่อหมู่บ้าน ป่างกานะคะ ซึ่งทำให้การเดินทางเนี่ยรวดเร็วขึ้น เพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่เป็นพื้นที่ราบค่ะ จนกระทั่งได้มาถึงที่หมู่บ้านเมียวดีริมแม่น้ำเมยที่จังหวัดพมที่ประเทศพม่าค่ะขออภัยนะคะ ที่ประเทศพม่าที่อยู่ตรงข้ามกับบ้านท่าสายลวดที่เป็นอำเภอแม่สอดในปัจจุบันค่ะ แล้วจากนั้นก็ได้ทำการอัญเชิญลงมาเพื่อข้ามประเทศมายังเขตประเทศไทยโดยผ่านอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และได้ทำการพักค้างคืนที่บ้านท่าสายลวดเป็นเวลาสามคืน หลังจากนั้นก็ได้เดินทางเข้ามาที่อำเภอแม่ระมาด แล้วก็ได้ขึ้นมาประดิษฐานที่วัดดอนแก้วแห่งนี้ค่ะ โดยเวลาที่อัญเชิญนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาเดือนห้า หรือก็คือเป็นเดือนเมษายนปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า โดยใช้เวลาทั้งหมด สิบสอง วันค่ะ
พระพุทธรูปหินอ่อนองค์นี้จึงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวแม่ระมาดชาวแม่สอด หรือคนในอำเภอใกล้เคียงหากเพื่อนๆคนไหนที่สนใจหรือว่าอยากจะมาเที่ยวที่อำเภอแม่ระมาดนะคะ ก็สามารถ มาทำบุญตักบาตรหรือว่าจะมากราบพระพุทธรูปหินอ่อนองค์นี้ก็ได้ค่ะ
การประดิษฐานนี้นะครับเป็นการสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลอง สิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี เพื่อที่จะ มีทำการอุปสมบทพระภิกษุใหม่ครับ โดยจะมีการตราสัญลักษณ์การเฉลิมฉลองสิริราช สมบัติครบ ห้าสิบ ปี นมัสการพระครูอัฐวิธานโกศล ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสของวัดดอนแก้ว นะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นกังหันส่งน้ำพระนะคะ ในวันสงกรานต์เนี่ยชาวบ้านก็จะเอาน้ำส้มป่อยมาใส่ที่นี่ค่ะ แล้วก็กังหันก็จะหมุนนะคะ มีท่อต่อไป ตรงพระค่ะเพื่อส่งน้ำค่ะ ค่ะ หลังจากที่ใส่น้ำส้มป่อยนะคะ น้ำส้มป่อยก็จะไหลผ่านทางท่อเพื่อมาส่งน้ำพระตรงนี้ค่ะ
อีกทั้งยังมีข้อมูลจากคำบอกเล่าของมัคนายกที่สืบทอดมาจากผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชน ซึ่งไม่มีบันทึกไว้ในอินเทอร์เน็ต
ตรงนี้เนาะเป็นที่สูงที่ดอนเออแต่งตั้ง วัดนี้ขึ้นเป็นวัดดอนแก้วเป็นครั้งแรกของแม่ละมาด เพราะว่ามีผู้เฒ่าผู้แก่สมัยนั้นมาจับจองสถานที่วัดนี้มีประมาณอยู่สิบเอ็ดไร่หนึ่งงานห้าตารางวา ในปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ท่านครูบาเจ้าอภิชัยขาวปีได้ เดินทางไปพม่าไป นิมนต์เอาพระพุทธรูปหินอ่อนมาประดิษฐานอยู่ณวัดดอนแก้วแห่งนี้ในปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ปีนั้นถัดมาก็ได้มาประดิษฐาน พระพุทธรูปหินอ่อนทั้งหมดได้แกะสลักร่วมกันอยู่สามองค์องค์แรกประดิษฐานอยู่ประเทศ ปากีสถาน องค์ที่สองประดิษฐานอยู่ที่ประเทศอินเดียองค์ที่สามคือประดิษฐานอยู่ประเทศไทยสถานที่ประดิษฐาน มาตั้งอยู่ณวัดดอนแก้วแห่งนี้ มีท่าน พระอภิชัยขาวปีท่านได้ไปนิมนต์ท่าน มาประดิษฐานอยู่ณวัดดอนแก้วแห่งนี้พระครูปัจจุบันนี้คือว่าพระครูอัฏฐวิธานกุศล เป็นเจ้าอาวาสวัดดอนแก้วประเทศพม่านี้ข้ามมา ที่ท่าท่าท่าเรือแม่สอด พระพุทธรูปหินอ่อนก็ได้มาแพแตกตอนที่ข้ามน้ำ พระพุทธรูปหินอ่อนก็ได้จมลงไปในแม่น้ำเมยหลังจากพระพุทธรูปหินอ่อนจมลงไป ท่านครูบาเจ้าอภิชัยขาวปีก็ได้ เอา ฝ้ายนะให้ผู้ที่ไปนิมนต์ท่านมา รวมรวมกันมาก็ ให้ ดำลงไปในน้ำเอาไปคล้องนิ้วมือ พระพุทธรูปหินอ่อน แล้ว ท่านครูบาเจ้าอภิชัยขาวปีอยู่บนแพ ก็ขอนิมนต์ขึ้นมา นิมนต์พระพุทธรูปหินอ่อนขึ้นจากแม่น้ำลอยขึ้นมา แล้วก็ได้ คาดแพขึ้นแพใหม่ก็เอาข้ามมาข้ามมา
พระพุทธรูปหินอ่อนองค์นี้จึงเป็นแหล่งศูนย์รวมจิตใจของชาวแม่ละมาดชาวแม่สอด และคนในอำเภอใกล้เคียง หากเพื่อนๆคนไหนที่แวะมาอำเภอแม่ละมาดเนี่ยก็สามารถแวะเข้ามาทำบุญ หรือว่าจะแวะเข้ามากราบพระพุทธรูปหินอ่อนองค์นี้ก็ได้นะคะ
อย่าลืมมาเที่ยววัดดอนแก้วที่แม่ละมาดกันเยอะๆนะคะ
เย้